และประกาศแปดกุมภาว่าคนไทยต้องไร้จนครับพี่น้องครับ
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอุบลทุกท่านครับถ้าไม่มีพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ไม่มีไทยรักไทยและไม่มีเพื่อไทยวันนี้ขอกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องด้วยความกตัญญูรู้คุณครับพี่น้องครับ อุบลมีหลายอย่างที่สวยงามมากวันนี้มีแหล่งศิลปะวัฒนธรรมมีสถานที่ท่องเที่ยวมีองค์ความรู้ใหม่ๆมากมายนักครับพ่อแม่พี่น้องและผมขอเพิ่มเติมเข้าไปอุบลต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับพี่น้องครับ และวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ผมกับตีเล็กจะเปลี่ยนแปลงความหวังความฝันของพ่อแม่พี่น้องอุบลให้เป็นความจริงครับพี่น้องครับทำการเกษตรต้องมีเงินต้องมีรายได้ต้องมีกำไรครับ น้ำประปาน้ำท่วมน้ำแล้งเราไม่ได้แก้แค่จุดเดียววันนี้พร้อมแก้ทั้งระบบแก้ทั้งประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องในเรื่องนี้ครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องอุบลแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดนำสันติภาพมาให้กับพ่อแม่พี่น้องรวมถึงอธิปไตยเราจะทำให้อุบลเป็นหนึ่งหมุดหมายที่คนทั่วโลกอยากมาดีไม่ดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่บนเสาไฟฟ้ากับเปิ้ลมานานแล้วครับพี่น้องเปิ้ลเข้าไปสภากับผมได้ไหมครับพี่น้องครับและในครั้งนี้พรรคเพื่อไทยจะแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับ เรามีหนึ่งนโยบายที่จะช่วยเรื่องนี้วงเงิน ห้าหมื่น บาทพ่อแม่พี่น้องมากู้ธนาคารรัฐไปปลดหนี้นอกระบบแล้วให้ผมดูแลพ่อแม่พี่น้องเองครับดีไม่ดีครับพี่น้องครับ โครงการสร้างเศรษฐีทุกวันเก้าคนคนละล้านหนึ่งพี่น้องครับเรื่องนี้หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องแจกเงินนี่คือถนนหนทางของพ่อแม่พี่น้องและประกาศแปดกุมภาว่าคนไทยต้องไร้จนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้หากไม่มีอุบลก็ไม่มีพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องครับผมจะถือธงนำและวันที่แปดกุมภาพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องอุบลให้เป็นความจริงครับพี่น้องครับผมเข้าไปจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงดูว่าใครเอาเงินพ่อแม่พี่น้องไปใครใช้อำนาจรัฐให้ผิดวิธีวันนี้รัฐบาลดิจิทัลเราจะทำให้สำเร็จครับพ่อแม่พี่น้องครับประเทศไทยต้องไม่มีคอร์รัปชันครับพี่น้องทุนเทาต้องหมดไปครับพี่น้องครับออกไปจากประเทศไทยพร้อมไหมครับพี่น้องทำสงครามกับยาเสพติดกันไหมครับพี่น้องครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดให้ที่นี่เป็นที่แห่งวิทยาการที่ที่ลูกหลานฝากอนาคตไว้ได้ไม่ต้องไปกรุงเทพแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับพี่น้องครับ